หลังจากที่เราได้ตะกอนนะคะ ตะกอนสามตัวก็คือตะกอนของเฟอริกไฮดรอกไซด์เป็นตะกอนสีน้ำตาล อันถัดไปเป็นตะกอนของนิกเกิลไฮดรอกไซด์นะคะ นิกเกิลทู เป็นตะกอนสีเขียว ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันถัดไปจะเป็นตะกอนของโคบอลต์ไฮดรอกไซด์ ลักษณะจะเป็นตะกอนสีดำ เราก็จะเอาไปเข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์เพื่อตกตะกอนแล้วเดี๋ยวเราจะแยกตะกอนเอาไปทดสอบตามวิธีที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ โดยที่สารของเรามี สาม หลอด เราต้องเอาน้ำกลั่นมาอีกหลอดหนึ่งให้มีปริมาณ เราต้องเอาน้ำกลั่นมาอีกหลอดหนึ่งให้มีปริมาณใกล้เคียงกันกับสารของเรานะคะ อ่ะครูก็เติมน้ำกลั่นแล้วก็เอาใส่ลงไปในเครื่องเซนทริฟิวจ์ในตำแหน่งที่ตรงกันข้ามกัน อันนี้ก็จะใส่เบอร์เจ็ดกับเบอร์สาม หรือเปล่าเอ่ย เบอร์เจ็ดกับเบอร์สามนะคะ ทีนี้อีกสองหลอด พอดีว่า ปริมาณสารมันใกล้เคียงกันเห็นไหม ปริมาณสารใกล้เคียงกัน ก็เลยจะใส่ที่ตำแหน่งเบอร์ ห้ากับเบอร์หนึ่งให้มันอยู่ตรงข้ามกัน ก็จะวางสี่หลอดพอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ เข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์หมุน เวลาไป รอเวลาค่ะ พอหมุนไปไฟแดงก็จะขึ้น เครื่องก็จะทำงาน ตอนนี้เราเปิดฝา พอมันติ้ง เราเปิดฝานะคะ เครื่องยังหมุนอยู่เลย ยังหน่วงอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาหยุดนิดนึง เครื่องหยุดแล้วนะคะ เวลาเราหยิบสารออกมา อย่าเขย่านะคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้า เก็บไว้แต่ตะกอนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตะกอนของเรา สาหร่ายด้านบนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ส่วนของตะกอน ย้ำอีกทีนึง ตะกอนสีน้ำตาลเหล็กไฮดรอกไซด์ ตะกอนสีดำเป็นของโคบอลต์ไฮดรอกไซด์ สีเขียวเป็นของนิกเกิลไฮดรอกไซด์ค่ะ พอได้ตะกอนแล้วเราจะไปทำตามวิธีที่ สามจุดหนึ่ง ถัดไป ใช้แท่งแก้วคนคน ล้างตะกอนนะคะ ใส่น้ำกลั่น ใช้แท่งแก้วคน คน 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 แล้วก็ไปเข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์อีกครั้งหนึ่ง ตัวแรกเป็นเหล็ก ตัวถัดไปล้างน้ำกลั่นหนึ่งมิลลิลิตร หนึ่งมิลลิลิตรก็คือประมาณ หนึ่งมิลลิลิตรจากก้นหลอดนะคะ อันถัดไป หนึ่งมิลลิลิตรเหมือนกัน ล้างเยอะหน่อยก็ได้ ไม่เท่ากันสักหลอดเลย เราล้างตะกอนโดยการใส่น้ำกลั่นลงไปนะคะ แล้วก็มาเข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์แล้วเดี๋ยวจะทิ้งส่วนน้ำไปนะคะ โดยที่สารที่มีปริมาณใกล้เคียงกัน เราจะวางตำแหน่งตรงกันข้ามกัน ระหว่างเบอร์เจ็ดกับเบอร์สาม อย่าเผลอเขย่าละ เทน้ำออกนะคะ เหลือแต่ตะกอนของเหล็กนิกเกิลแล้วก็โคบอลต์ แล้วเอาตะกอนเติมหกโมลาร์ไฮโดรคลอริกทีละหยดจนกระทั่งตะกอนละลายหมดนะคะ เหล็ก อันนี้เป็นเหล็ก ละลายหมดแล้ว ไฮโดรคลอริก ใส่ลงไปสักสองสามหยด โคบอลต์ ถ้าตะกอนยังไม่ละลายเราก็เอามาอุ่นนะคะ โคบอลต์ไม่ยอมละลายให้ อ่ะละลายแล้ว เราจะเติมแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ ลงไป หลอดละสี่หยด เสร็จแล้วทำให้เป็นเบสด้วยคองแอมโมเนียในตู้ควัน แล้วเติมคองลงไปอีกสิบหยด ถัดไปเป็นหลอดของนิกเกิลนะคะ เป็นเบสแล้วเติมอีกสิบหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากที่เติมคองแอมโมเนียลงไป ปรับให้เป็นเบส แล้วเติมเกินพออีกสิบหยด หลอดนี้ หลอดด้านซ้ายสุดนี้ก็คือมีตะกอน เดี๋ยวเราจะเอาหลอดนี้ไปเข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์นะคะ หลอดนี้เป็นของเหล็กตาม สามจุดสอง หลอดถัดไป ไม่มีตะกอนทั้งสองหลอดนะ หลอดไม่มีตะกอนเอาไปทำ สามจุดสาม สารที่มีตะกอนเมื่อกี้นี้เราเอาไปเข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์นะคะ แล้วก็แยกสารออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นตัว known คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีเหล็ก ทู ไอออนอยู่ แต่ถ้าเป็นการทดสอบ unknown ที่เราจะต้องทำสอบนะคะ ก็ให้นักศึกษาแยกตะกอนกับน้ำออก แล้วเอาตะกอนไปทำข้อ สามจุดสอง ส่วนน้ำเอาไปทำ สามจุดสาม ส่วนหลอดนี้เดี๋ยวจะเทน้ำทิ้งไป แล้วก็เอาตะกอนไปทดสอบตามวิธี สามจุดสอง ต่อไปค่ะ เพื่อหาเหล็ก อันนี้คือการเทน้ำออกนะคะ เดี๋ยวเราเก็บตะกอนไปทำการทดลองต่อ ตะกอน ตะกอนนี้เอาไปทดสอบต่อตามข้อ สามจุดสอง ก็ล้างตะกอนด้วยน้ำกลั่น ล้างหลังจากที่ล้างตะกอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเทน้ำทิ้ง แล้วเดี๋ยวจะนำตะกอนที่ได้ มาเติม หก โมลาร์ไนตริกจนตะกอนละลายหมด เติม หก โมลาร์ไนตริกลงบนตะกอนนะคะ จนตะกอนละลายหมด ตะกอนละลายหมดแล้วนะคะ เราจะเติมโพแทสเซียมไทโอไซยาเนต อืม เห็นสีแดงเนาะ เห็นสีแดงเข้มนะคะ คนด้วย สีแดงเข้มแบบนี้ แสดงว่ามีเหล็กอยู่ หลอดถัดไป หลอดไม่มีตะกอน เอาไปทำ สามจุดสาม หลอดนี้นิกเกิล หลอดนี้โคบอลต์นะคะ เดี๋ยวหลอดนิกเกิลเนี้ยเอาไปทำ สามจุดสาม ส่วนที่หนึ่ง เอาไปทดสอบกับไดเมทิลไกลออกซีม ส่วนหลอดที่มีโคบอลต์เอาไปทำ สามจุดสาม ส่วนที่สองนะคะ เพื่อดูว่าเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดในอันโนนของเรา เราทำมาถึงขั้นตอน สามจุดหนึ่ง เติมสารลงไป แล้วปรากฏว่ามันมีตะกอนหรือไม่มีตะกอน ฝั่งที่เป็นสารละลายให้แยกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเอาไปทดสอบหานิกเกิลนะคะ ส่วนที่สองก็ไปทดสอบหาโคบอลต์ ทำตามส่วนที่สอง ส่วนของนนของเราหลอดที่เรามีนิกเกิล เราจะใส่ไดเมทิลไกลออกซีม สองถึงสาม หยด ใส่ สองถึงสาม หยด ใส่ลงไปเราก็จะพบว่ามีตะกอนสีแดงเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มให้ดูอีกนิดนึง เพราะว่ามันติดข้างหลอด ตะกอนสีแดงลักษณะเป็นรูปเข็มๆของนิกเกิลทูไอออน อีกหลอดหนึ่งเมื่อกี้นี้ ทดสอบโดยเติมหกโมลาร์ไนตริก ทดสอบหาโคบอลต์นะคะ เติมไนตริกจนกระทั่งเป็นกรด ทดสอบกับกระดาษลิตมัสสีน้ำเงิน เป็นกรดแล้ว พอเป็นกรด เราเติมไนตริกจนเป็นกรดเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมอะซิติกแอซิดลงไปอีก สี่ถึงห้า หยด ผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะเติมโพแทสเซียมไนไตรท์ อ่ะเติมลงไปประมาณ ห้าหก เกล็ดนะคะ มันก็จะมีฟองฟูเกิดขึ้น เดี๋ยวสารละลายจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะจะมีตะกอนสีเหลืองเกิดขึ้น สรุปทางด้านฝั่งตะกอนนะคะที่เราทำตามวิธี สามจุดหนึ่ง มานะคะ แล้วได้ตะกอนเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเอาไปทำตาม สามจุดสอง และ สามจุดสาม ถ้าทำตาม สามจุดสอง แล้วได้ตะกอนแดงแบบนี้แบบสีเลือดเนี่ยนะคะก็แสดงว่ามีเหล็ก สามไอออนอยู่นะคะส่วนทำตามวิธี สามจุดสาม เติมไดเมทิลไกลออกซีมลงไปแล้วได้ตะกอนแดงก็แสดงว่ามีนิกเกิลสองไอออน ถ้าทำตามวิธี สามจุดสาม แล้วทำปฏิกิริยากับไนตริกอะซิติกแอซิดแล้วก็เติมโพแทสเซียมไนไตรท์ได้ตะกอนสีเหลืองแสดงว่ามีโคบอลต์สองไอออนอย่าลืม reagent ที่ใช้ทดสอบอันแรกเหล็กคือโพแทสเซียมไทโอไซยาเนตนิกเกิลคือไดเมทิลไกลออกซีมแล้วก็โคบอลต์คือโพแทสเซียมไนไตรท์สีแดงเลือด สีแดงแล้วก็ตะกอนเหลืองนะคะ